วันนี้จะมาแกงส้มปลากระพงกันนะครับผมเนี่ยวันนี้มาแคมปิ้งไม่มีอะไรมากไม่มีผักไม่มีอะไรเลยมีแค่มะนาวกับเครื่องแกงมาอันนี้ปลากระพงนะครับผมอ่ะง่ายๆนะครับ สไตล์โจเอ้าเปิดลืมใส่น้ำเลย อันดับแรกใส่น้ำก่อนครับผม ใส่น้ำสักนิดนึงแล้วก็ละลายเครื่องนะครับ ใส่น้ำแล้วก็ละลายเครื่องแกง อ่ะนี่ทัพพีเราเตรียมมาเองนะครับผม มาแคมปิ้งก็ส่วนมากก็ต้องมาทำกับข้าว แต่ก็เขาเรียกยังไงนะเอาที่แบบง่ายง่ายที่สุด อันนี้เป็นเครื่องแกงส้มใต้นะครับอ๋อ กะเอานะครับผมไม่ต้องเยอะมากประมาณสักช้อนหนึ่งก่อน ลองใส่นะครับ จริงๆมันต้องใส่กะปิด้วยนะแต่ผมไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เอากะปิมาอีกอ่า แกงส้มโจรแกงส้มโจรง่ายๆ ถ้าแกงเขาเรียกยังไงนะถ้าเป็นแกงส้มทางใต้เขาจะเรียกว่าอ่าเปรี้ยวเผ็ดเค็มนะครับ เปรี้ยวเผ็ดเค็มเขาจะไม่ค่อยทานหวานกันแต่ถ้าใครชอบหวานก็สามารถตัดน้ำตาลไปได้อ่ะอันนี้ผมละลายเครื่องก่อนนะครับ นี่ละลายเครื่องแล้ว เสียงอาจจะดังนิดนึงเพราะว่าอยู่ในธารน้ำตกนะครับ เสียงน้ำตกอาจจะดังไปอ่ะ นี่ละลายเครื่องแล้ว กะกะเอานะครับผม เดี๋ยวก็ตั้งให้ ตั้งให้น้ำเดือดนิดนึง ค่อยใส่ปลา อ่า น่าจะได้กับปลาหนึ่งตัวนี่ฮะ ปลาหนึ่งตัวนะครับผมนี่ เมื่อวานซื้อจากตลาดมาแล้วก็ให้เขาทำมาให้แล้วก็นกน้ำแข็งมานะครับใส่ลังโฟมมาอันนี้เป็นมะนาวครับผม ถ้าเกิดใครจะไปแกงใส่ผักก็ได้นะอ่ะแกงใส่ผักก็ได้เหมือนกันเดี๋ยวรอน้ำเดือดนิดนึง อืม feel ดี feel ดี ทีใส่ปลาไปก่อนเลยครับ นี่ อันนี้ใส่ปลาไปแล้วเราไม่ต้องคนเลยนะครับผมใส่ปลาไปแล้วไม่ต้องไปคนมันนะครับ รอให้มันสุกแป๊บนึงก่อนแล้วก็ค่อยคนทีหลังครับไม่นั้นเดี๋ยวมันจะคาวนะครับอ่ะนี่วางไว้แค่นี้เลยนะครับ ใส่ปั๊บ อ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาหั่นมะนาวต่อกันครับ ชอบเปรี้ยวใส่เปรี้ยวเยอะนะครับ ชอบเปรี้ยวใส่เปรี้ยวเยอะ แต่ถ้าเป็นคนทางใต้ส่วนมากเขาจะชอบกินเปรี้ยวเผ็ดเค็มกันนะครับจะไม่ใส่น้ำตาลเลยนะครับ อันนี้ประมาณนี้ผมคิดว่าสักหนึ่งลูกสองลูกสามลูกอ่ะสี่ลูกน่าจะอยู่แล้ว สี่ลูกน่าจะอยู่นี่ มะนาวน้ำเยอะอยู่นะ แล้วก็ตอนใส่อ่าแนะนำให้เอาเม็ดออกนะครับผมให้เอาเม็ดออกเพราะไม่นั้นเดี๋ยวมันจะมีอาการขม นะครับ เดี๋ยวมันจะมีอาการขมเอานะครับ นี่เห็นไหม กำลังเดือดเลย นี่นะครับ กำลังเดือดเลย อ่ะเอาเม็ดออกก่อนนะครับผมเอาเม็ดออกก่อน อื เสียงน้ำตกอาจจะดังไปหน่อยนะครับผมขออภัยด้วยนะครับเสียงน้ำตกอาจจะดังไปหน่อย สำหรับคนที่จะไป ทำทานกันนะครับผมง่ายๆเลยครับทุกคนใส่เป็นปลานิลก็ได้ปลาทับทิมก็ได้นะครับผมหรือเป็นเนื้อปลากระพงนะครับ แล้วก็เครื่องแกงส้มใต้นะครับ ก็เอาจริงมันมันก็แค่ใส่อ่าเครื่องแกงแล้วก็มีใส่เครื่องแกงแล้วก็ใส่ กะปินะครับผมนิดนึงนะครับ แต่อันเนี้ยมันเขาเรียกว่าสถานการณ์ฉุกเฉินผม ไม่ได้หยิบกะปิมา <laughs> ตอนจัดของนะครับผมไม่ได้หยิบกะปิมาเลยเอาติดมาแต่เครื่องแกงอย่างเดียวแต่ถามว่าถ้าเกิดไม่ใส่กะปิอ่ะมันก็อร่อยไหมมันก็อร่อยมันก็จะออกรสชาติเปรี้ยวเผ็ดอ่า เหมือนกันครับผมเพราะว่าพริกแกงทางใต้เขารสชาติเขาดีอยู่แล้วครับนั่นนะแต่มันอาจจะเขาเรียกว่ายังไงนะเขาถ้าภาษาใต้เขาเรียกว่ามันจะเบาๆ เบาๆก็คือว่ามันจะไม่ค่อยเข้มข้นเหมือนกับเราใส่กะปิครับ อ่ะระหว่างรอครับผมระหว่างรอ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากมีแค่รสดีกับ น้ำปลา แล้วก็มะนาวนะครับผม ส่วนใครจะชอบหวานตัดหวานนิดนึงก็ใส่น้ำตาลไปได้สักนิดนึงนะครับผมแต่ส่วนตัวผมเองผมไม่ชอบทานหวานนะครับ เดี๋ยวผมปรุงเลยแล้วกันง่ายๆรสดีครับผมรสดีหมูกะเอาแล้วกัน ครึ่งช้อนหรืออะไรยังไงอ่ะคนๆไปใส่อย่างนี้ ถ้าเกิดใครใส่อะไรนะอ่าชูรสก็ได้เหมือนกันนะครับผม แต่ผมไม่มีอีกแล้วอ่ะเข้าป่าเข้าป่ารีบๆ <laughs> อ่ะอ่ะน้ำปลาส่วนน้ำปลานะครับสมมุติถ้าเกิดน้ำปลาหนึ่งช้อนนะครับผมสมมุติถ้าเกิดน้ำปลาหนึ่งช้อนก็เขาเรียกอะไรน้ำปลาหนึ่งช้อนน้ำมะนาวหนึ่งหนึ่งช้อนแต่จริงๆมันไม่มีสูตรที่ตายตัวครับใครชอบกินเค็มกินหวาน ยังไงก็เอาที่เราชอบเลยครับผม อ่ะ นี่ฮะเดี๋ยวรอเดือดอีกนิดนึงนะครับ รอเดือดอีกนิดนึง จริงๆผมรู้แล้วผมลืมอะไรอีกผมลืมฝาหม้ออีก <laughs> เออ ลืมหมดทุกอย่างเลยแต่ก็เขาเรียกยังไงนะแค่มีกระทะกับเตา เอ่อมีดกับเขียงแค่นี้สามารถทำกับข้าวได้แล้วครับผมเนี่ยส่วนกับข้าวไปหาซื้อตามตลาดข้างหน้าเอานะครับ เดี๋ยวน้ำมะนาวผมจะใส่หลังสุดนะครับผมรอให้เนื้อปลาสุกนิดนึง บีบมะนาวใส่เลยนะครับเอาอย่างนี้แหละ บีบไปเลย โอ้โหน้ำลายย้อยเลย น้ำลายแตกน้ำลายแตกอ่ะ อ่ะบีบไป นี่ฮะ อึ๊บ อันนี้เอาแล้วแต่สะดวกนะครับบางคนอาจจะบีบน้ำมะนาวอ่าใส่ถ้วยเอาไว้ก่อนก็ได้แต่ผมบีบแบบนี้เลยแล้วกันนะครับอันนี้ทำกินเองไม่เป็นไร นี่ น่าจะเปรี้ยวเลยมึงเนี่ยอ่ะ อือหือ อ่ะอีกสักลูกหนึ่งสิ อ่ะ นี่ เสร็จแล้ว อ่ะ ลองตักดูต้องตักดู คนน้ำมะนาวให้เข้ากันดูก่อน อ่ะปิดแก๊สเลยปิดแก๊สเลยนะครับผมปิดแก๊สเลยเพื่อหยุดความสุกของเนื้อปลานะครับ อ่ะเดี๋ยวลองชิมดูสิ อือ อ่า <laughs> ร้อนร้อน อืม ผมว่าโอเคเลยเปรี้ยวได้แล้ว เปรี้ยวได้ เปรี้ยวได้เผ็ดได้ เค็มก็โอเคแล้วอือหือ อร่อยมาก เดี๋ยวตักชิมเลยขอเป็นท่อนหางแล้วกัน นี่เลย อ่ะ น้ำแกงนิดนึงอันนี้จริงๆต้องกินกับข้าวนะอืมต้องกินกับข้าว นี่ ดูนะโอ้โห เนื้อปลา สุดๆอ่ะ อ่ะน้ำแกงนิดนึง อือหือ นี่ครับเนื้อปลานะครับเนื้อปลา เด้งๆเลย อือ กินกับข้าวสวยกินข้าวหมดหม้อแน่เลยอย่างนี้นะกับน้ำแกง อือหือ อือ หือ อร่อยจัดนี่ โอเคครับผมเดี๋ยว ใครไปทำกินกันวิธีทำจริงๆง่ายๆเลยจะแกงใส่ปลากระพงก็ได้ปลานิลก็ได้นะครับผมปลาทับทิมก็ได้ เครื่องอ่าเครื่องแกงใต้แล้วก็ใส่กะปิ นะครับผมเครื่องปรุงก็จะมีแค่ รสดีอ่าน้ำปลามะนาวใครชอบหวานตัดน้ำตาลไปนิดนึงนะครับผมง่ายมากตั้งน้ำให้เดือดนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวรับชมกันคลิปหน้าต่อไปครับ